ไม่ใช่เล่นๆนะ ดีงามพระรามล้าน เอาจริง ดูซะก่อน เฮ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เอ็ดจะพามาเที่ยวเมือง Augsburg นะครับ จะเป็นเมืองเล็กๆ ในรัฐ bavaria นะครับ ที่ประเทศ germany เนาะ เมืองก็จะเป็นสไตล์เรเนซองส์แล้วก็เป็นเมืองน่าจะเกือบเก่าแก่ที่สุดแล้วนะครับ ในประเทศ germany นะครับ ค้นพบโดยอาณาจักรโรมันเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะครับ สมัยก่อนจะมีตระกูลหนึ่งชื่อฟลุกเกอร์นะครับ ก็คือจะเป็นตระกูลที่ร่ำรวย น่าจะที่สุดในโลกมาจาก textile business ด้วยนะครับ เขาก็ได้สร้าง museum แล้วก็บ้านเอื้ออาทรไว้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยขอเช็คอินโรงแรมก่อนครับ
ห้องน้ำโรงแรมเราเอจะอาบน้ำแต่งน่องแต่งหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวก็ออกไป ข้างนอกห้องไม่มีอะไรเลยเนาะกาแฟกาแฟก็ไม่มีให้ สักอย่างแต่ไม่เป็นไร เราแค่มาซุกหัวนอนเนาะ สวยพอที่จะออกไปเดินในเมืองได้หรือยังเพื่อนๆ พูด มิดไทยแลนด์ outfit ของเอ็ดก็ง่ายๆ แต่งตัวแบบไม่เยอะเนาะ อากาศวันนี้หนาวด้วยก็เลยต้องใส่แจ็คเก็ตนะครับ ไม่ได้เตรียมเหมือนสเวตเตอร์อะไรมาเลยเนาะ แล้วก็กระเป๋าก็ decent decent นะครับ ก็อย่าเยอะนะ เวลามาเที่ยวก็ พยายามอย่าพกของมาเยอะนะครับ เราจะไปเดินในเมืองแล้วครับ ไปเลย โอ้ยเพื่อนๆจะบอกว่าอากาศเลวร้ายมากอะ คือคิดผิดหรือเปล่าที่แวะเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า เอต้าปกติเที่ยวทุกเดือนใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยไม่ได้เที่ยวมาสามเดือนละ มันก็คัน คันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออ ต้องออกมาเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะอากาศจะเลวร้ายขนาดไหนฉันก็ไม่กลัวค่ะ สู้ ดูนะ นี่เราจะเดินไปเมืองนะครับ โรงแรมที่พักนะครับ มีน้องคนไทยทำอยู่ด้วย ชื่อโรงแรมอีบิทนะครับ อยู่แฮมันชาเซอร์ ก็น้องเขาก็น่ารักก็แนะนำเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็เนี่ยมันเดินไป ไม่ไกลจากไอ้นี้ด้วย ไม่ไกลจาก main train station แล้วก็เดินไม่ไกล เอ่อ ที่จะไปโอทาวขอโทษนะครับ เอ็ดดาอองมากเพราะว่าเมื่อคืนดื่มเยอะมากแล้วก็ตื่นมาก็ยังมึนๆนะ ก็นี่แหละ เราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆคือสงสารรองเท้า Dolce Gabbana มาก แล้วดูอากาศ รองเท้าฉันแบบยังใหม่อยู่เลยนะ ไม่นะ ก็เราเราจะไป city center นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มจะเข้ามาในตัวเมืองเก่าแล้วนะครับ Augsburg เป็นเมืองเล็กๆในรัฐ bavaria นะครับ ไม่ไกลจากมิวนิกขับรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีประชากรประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ ก็เป็นเมืองที่เป็นเรเนซองส์นะจ๊ะมีถนนช้อปปิ้งนะคะ นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านคอสนะเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้วันอาทิตย์ที่เยอรมันจะช็อปปิดหมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาเดินพรุ่งนี้เนาะ รู้สึกว่าเส้นเนี้ยจะไปทางเมืองเก่า แต่ว่าเนี้ยจะเป็นถนนช้อปปิ้งเนาะ เมื่อกี้น้องนุ้ยที่เป็น reception ของโรงแรมเขาบอกมาแต่จะไปเดินเมืองเก่า เพราะว่าช็อปไม่เปิดเนาะ เออ นั่นแหละ น่ารักทีเดียวนะครับ เป็น เราจะเดินไปตรง Marketplace นะครับ แล้วมันก็เป็นเรเนซองส์ให้ความรู้สึกเหมือนไปเที่ยวเมืองเล็กๆแถวแบบบอลติกเลยอะพวกแบบเอสโตเนีย เออรัสเวีย บอกแล้วนะครับว่าวันนี้อ่องนิดนึง จะพูดงงๆนะครับ ไม่สิ ถนนเส้นนี้แหละเป็นถนนช้อปปิ้ง น่าจะนะ เออ เนี่ย มีร้านแบบที่เป็น mainstream เนาะ น่ารักเลยทีเดียว นี่นะครับ ก็มีพวกช็อปที่เป็น mainstream มากมาย คือที่เยอรมันน่ะ มันจะเป็นเมืองส่วนมากจะเป็นอย่างนี้เนาะ บ้านนอกบ้านนอก แต่ว่าเขาก็จะมีใครอยากได้น้ำหอมชาแนลใครอยากได้แบบของนู้นของนี้มันก็จะมีขายอยู่แล้วทุกเมืองเนาะ พวก เอช แอนด์ เอ็ม ซาลุงซาร่า อย่างเงี้ย อย่างร้านเนี้ย แอร์เคเลอร์ อย่างเงี้ย เขาจะขายแบบเสื้อผ้าผู้ชายที่แบบ high-end เนาะ ก็จะมีแบบของแบรนด์อยู่แล้ว เพราะว่าประชากรที่นี่เขาก็ earning ดีใช่ไหมครับ แต่ว่า you จะมาแบบคาดหวังว่า โอเค ทุกเมืองในเยอรมันจะมีหลุยส์วิตตองจะมีชาแนลมันไม่ใช่นะครับ อันนี้คือความจริงเนาะ ก็จะบ้านนอกระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เมืองดูแล้วก็น่ารักดีมีห้างด้วย แต่วันอาทิตย์มันจะนิดนึงคือมันจะปิด แต่เอ็ดไม่ได้คิดว่าจะมาช็อปอยู่แล้ว เพราะเมื่อวานเสียเงินไปช็อปที่มิวนิกเยอะมากอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเออ มาวันอาทิตย์ดีละ window shopping เนาะจะได้ไม่เสียตังค์ ก็จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นเมืองที่โดน bomb น้อยมากเลยนะ แต่ว่าเอ็ดดูแล้วเมืองมันยังค่อนข้างแบบ relatively new อยู่นะ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นหนึ่งโบสถ์นะครับ แต่เราเราจะเข้าไปในตัวเมืองที่เขาเรียกว่า Old Town ที่เขาเรียกว่า Marketplace เนาะว่ามันจะสวยขนาดไหน เหมือนเมืองในแถบสแกนดิเนเวียยังไงก็ไม่รู้ ถนนช้อปปิ้งมันจะมีสองเส้นนะครับ นี่เดินมาอีกเส้นหนึ่งแล้ว นี่น่าจะอยู่ตรงกลางเมือง โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ แอบขนลุกเบาๆสวยนะ บอกเลย มันคืออะไรอะตรงนั้นนะ เราต้องถามเนาะ นี่นี่ไง มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ด้วย Dean and David เนาะ ร้าน mainstream คือ ขอออกตัวก่อนเลยว่า เอ็ดดี้ <laughs> ไม่ได้ทำข้อมูลมาเลย แต่เดี๋ยวจะมีพอดีคุยนัดแชทนะครับ แล้วแบบว่าเออ มันจะมีคนที่เขามาพาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวก็จะนัดเจอกันแถวเนี้ยแหละ ก็เออ เป็นน้อง local เนาะ เขาจะพาเดินดูแล้วก็อธิบาย เพราะว่าเอ็ดคือ search ลงวิกิแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมี information เท่าไหร่ก็เลย อ่ะ เพื่อนๆก็ดูวิวไปก่อนแล้วกัน แต่เอ็ดขอดูแล้วกันว่าสถานที่บน map มันคืออะไรบ้าง สรุปนะครับ เราเอ็ดอธิบายให้ฟังอีกทีขวามือนี้จะเป็น tourist information นะครับ ก็จะมีทุกเมืองเลยในเยอรมัน ถ้าใครมาแล้วอยากได้ทริปการท่องเที่ยวก็มาติดต่อตรงนี้ แต่ว่าวันนี้น่าจะปิดเนาะ หรือว่าไม่ปิดวะ เราเอ็ดเดินไปดูก็ได้ใกล้ๆ สองเก้าเนาะ ตรงกลางนี้จะเรียกว่า Rathaus นะครับ ก็คือเหมือน City Hall ที่ก้าว่าที่ว่าการอำเภอนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีรูปปั้นผู้ชายหนุ่มยืนอยู่ เขาเรียกว่าเอ่อออกุสต์บรุนเนนไม่รู้มันคืออะไรนะครับ คือต้องหาข้อมูลต่อไป ก็ใครมาดูช่องเอ็ดก็อย่า expect เรื่องข้อมูลมากนะครับ แล้วรอให้ผู้ชายมาอธิบายแล้วเดี๋ยวจะบอกต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าโอเค ดูแล้วนะ ที่เห็นนะ ก็สวยสวยนะ ชอบเลย สวยอยู่นะ แต่ว่าอากาศมันไม่ดีแค่นั้นแหละ เออ เห็นไหม ข้างในจะเป็น tourist information แล้วก็ที่ว่าการอำเภอนะครับ แล้วก็จะมีโบสถ์อยู่ตรงนี้หอนาฬิกาเนาะ เอ็ดพาเดินไปดูรอบๆนะครับ ขอโทษนิดนึงถ้าแสงไม่ดีเนาะ เพราะว่า รถก็รถเถอะ มึงเจอลมอันนี้มึงก็ไม่ไหววะ ไอ้ห่า มี ที เค Maxx ด้วยอ่ะ ใครรู้จัก ที เค Maxx มากเหมือน ที เจ Maxx ที่อเมริกานะครับ เนี่ยเป็นร้านแบบที่เอาของลดราคาเห็นไหม ถ้าพรุ่งนี้เอ็ดออกเย็นเอ็ดอาจจะมาดูเนี่ย เห็นไหมเออ วันนั้นเห็นคุณเล้งอ่ะ เขาพาไปดู ที เค Maxx ตาย อเมริกามีกุชชี่ด้วยสมัยก่อนเอ็ดก็เคยอยู่อเมริกานะครับ ก็ไม่เห็นมีกุชชี่เลย อุ๊ย มีไวน์ เป็นคนชอบกินเยอรมัน local wine พรุ่งนี้อาจจะมาแวะซื้อนะ แต่ไวน์ที่เยอรมันไม่แพงนะครับ ถ้าดีๆก็ขวดละประมาณสิบยูโรอย่างเงี้ยก็ดีแล้วก็คือกินทานอร่อยแล้วครับแต่ถ้าแบบอยากได้แบบดีๆแบบเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะพันกว่าบาทบาทไทยนะเออก็อร่อยแบบอร่อยแบบดีเลยอ่ะเออ เพราะคนที่นี่มันเป็นมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร wine production country เนาะเพราะฉะนั้นแบบราคาไวน์มันก็ห้ามแพงถ้าแพงก็ไม่มีคนซื้อนะคะ อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะข้างหลังอ่ะสวยดี เราขอเดินไปอ่านใกล้ๆ เพื่อนจะเบื่อไหมอะถ้าเห็นร่มแต่ว่าถ้าไม่กางร่มหัวก็เปียกเนาะเลยต้องมาเจอผู้ชายถ้าเราไม่สวยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เขาหนีเราทำไงแต่ฉันคิด
ว่าเราสวยมากล่ะ
รวยมากเป็นตระกูลที่รวยมากที่สุดในเกือบจะในยุโรปเลยเออก็มีรูปปั้นของนางอยู่นะครับชื่อคุณฮาน ฮานนะครับก็คือเป็นชื่อเยอรมันเลยเนี่ยฮานยาคอบ ฟลุกเกอร์ นะครับ เออไอคนนี้เอสเคยอ่านชื่อประวัตินางโอ้ย ตายแล้วจะให้เพื่อนๆดูถนนบ้านข้างหลังอ่ะดีงามมากอ่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ตรงนั้นน่ะเออสวยว่ะ ใครบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์นี่ง่ายนะครับโคตรลำบากเลยนะเนี่ยต้องยืนตากฝน เห็นไหม อากาศดอกทองมากก็ต้องแบบ สู้ตายนะคะเราจะพาอ้าวดูร่มก็ปลิว วุ่นวายมากนะคะจีนคนนี้เดี๋ยวอาจจะโดนไล่ออกจากเมืองได้นะคะเราต้อง behave ว่าโอเค เอออย่าทำตัวให้มันเลิ่กลั่กมากเนาะอุ้ยโคมไฟร้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะเห็นไหมเอ่ย ชอบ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  มี music ด้วยแหละเราพาเดินไปเรื่อยๆว่ามีอะไร สวยจังเลยอ่ะดูดิ เมื่อกี้มีกรรมกรแอบมองด้วยแล้วก็แอบยิ้มให้เราว่าเราสวยมากเราก็บอกไทยแลนด์ โมริตพลัส ไม่ใช่เล่นๆนะดีงามพระรามล้านเอาจริง ดูซะก่อน เฮ้ย What สวยมากค่ะ มีเพลงให้ฟังฟรี ชิลไหมล่ะ แต่กูเปียกมากแล้วตอนเนี้ยพูดเลย ชอบเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เสียดายเห็นไหม เออ เหมือน อากาศมันไม่เคลียร์เนาะ ไม่งั้นมันจะสวยกว่านี้เยอะมากเลยดูดี คือแบบ อืม คล้ายๆสต็อกโฮล์มนะครับ อันเนี้ย เออ ดีว่ะ ชอบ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  happy อุ๊ย มีทางเดินลงไปข้างล่างด้วยอ่ะ มันคืออะไร เดินลงไปดูดีกว่า ชอบเมืองอย่างนี้มากเลยอ่ะ เมืองที่มันแบบ cozy cozy เนาะ แต่แต่เอ็ดว่าถ้าช่วงไม่โคโรนาน่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่นะ เพราะมันเมืองมันน่ารักมากเลย แต่อากาศแบบเย็ดเป็ดมากอะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เพราะอากาศเลวร้ายจริงๆนะคะ โรงแรมที่เอ็ดเลือกนะ ปกติเอ็ดชอบมาอยู่โรงแรมเยอรมันแหละ แต่ว่าตอนที่ book ก่อนมาเนาะ มันเป็นแบบหน้าอากาศมันร้อนมากอะไรเงี้ย แล้วเอ็ดก็คือจองอยากได้โรงแรมที่มันมี aircon เนาะ ก็เลยเออเหมือนจองโรงแรมไอ Ibis Hotel Ibis Hotel ไปเนาะ เพราะว่ามันมีนี่ ไม่งั้นก็มาอยู่โรงแรมพวกเนี้ย ชอบมากกว่า เนี่ย เข้าไปดูนะ ตอนแรกในเขาเรียกว่าอะไรวะ วิกิ โบสถ์แบบเป็นล้านเลยอะ <laughs> โบสถ์เยอะมาก เพราะว่าที่เยอรมันเขาค่อนข้างจะ conservative แล้วก็ค่อนข้างจะคาทอลิกนะครับ especially คนที่อยู่เอ่อในแคว้น bavaria นะครับ อืม แต่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยอะไรแล้วล่ะ เออ แต่ว่าสมัยก่อนเนาะ ก็น่ารักดี เราจะขึ้นไปในเมืองปกตินะครับ จะบอกว่าเป็นคนเอเชียในเมืองคนเดียวเลยนะครับ เปียลอนโซเวอร์สปาร์ก็ต้องยอมนะ เอาจริงๆเจอเอ็ดดี้เข้าไปอ่ะ สวยไม่กลัวกลัวเร็ว เอาจริงๆดูดิ ตอนแต่งออกมาจากโรงแรมอ่ะ สวยนะคะ ตอนนี้เป็นลูกหมาตกน้ำแล้วอ่ะ โอ้ย ขอโทษในมุมกล้องด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ เพราะว่าเอ็ดไม่ใช่มืออาชีพนะครับ บอกก่อน แต่ว่า จะ ล้วงลึกและก็ in detail สุดๆว่า มายังเยอรมันมาเที่ยวอะไรยังไงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนที่เป็นก้งเป็นเก้งหรือว่าเพื่อนชะนีเวลามาอะไรเงี้ยมาออฟมา on แอปออนไลน์ไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ เหมือนหาคนที่คุยภาษามนุษย์อะส่วนมากเขาก็จะแบบ เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรวะนัด เอ่อ ไปซ้ำอย่างเดียวเนาะแต่เราก็อย่าทำอย่างนั้น เราก็คุยกับคนที่เขาคุยภาษามนุษย์อะเออแล้วก็แบบ ไปกินข้องกินข้าวอย่างคนเนี้ยนะเขาอยากแค่อยากพามาเที่ยวเฉยๆเราก็แบบ เออเราก็เป็น Miss Thailand เนาะก็ถือว่าเป็น diplomatic passport เราก็ต้อง มาทำหน้าที่เผยแพร่วัฒนธรรมด้วยอีดอก อุ้ยอุ้ย ดูความลม ไม่ได้ใช้สลิงนะคะ สู้ตายไหม เพื่อทุกคน มี follower อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะคะ แต่เล่นใหญ่เหมือนมีประมาณล้านล้านคนเลยอ่ะ คิดดูดิ โอ้ยช่วยด้วย
Wenn
Oben?
man da runter geht,
Ah, okay.
muss man nur ein Kilometer laufen.
Genau. Und von hier?
Wie? Nochmal
Von hier? Ist das weit weg?
von hier.
Die Fuggerei?
Mal nicht. Ist leider unten, ich kann dir später zeigen.
Die Fuggerei heißt ähm, das Haus, wo kann man umsonst wohnen, ne? Oder?
Kann man billig wohnen, ja.
Ah, billig, ah, nicht umsonst, okay.
Nee, so fünf Euro im Monat, glaube ich.
Ah, kann ich sowas bewerben, oder? <laughs>
Das sind die ganz armen Leute in Augsburg.
Ich genau arm.
Da gibt es auch einen Kaffee, glaube ich.
<laughs> Echt?
Glaube ich, weiß es nicht. Ich war
Keine Ahnung.
hm, ich bin auch ganz arm.
Muss. Nein.
So schaust du aber nicht.
<laughs> น้อง เขาบอกว่า
Hab ich weiß nicht, wie das geht. Das habe ich noch nie gemacht.
อันนี้เช่าได้นะคะ ต้องผ่านแอปเนาะเอ่อ Was ist das da vorne? นี่นะคะเป็นไกด์น้องน่ารักอายุยี่สิบกว่า
Das ist der Dom.
ฮะ
Das ist der Dom.
อ่ะ ach so, okay.
Dom. Das ist der Augsburger Dom.
Kann man da reingehen oder nicht?
Kann man anschauen, ja.
Okay, sehr gut.
Kirche ist das. Aber ein Augsburger reagiert nicht, wenn ich ihm schreibe. Und dann,
Wie, wie bitte?
die tun dann gleich blockieren manche. Okay. Ganz kleines dieser Zoo,
อืม ครับก็คือเหมือนบ้านพักให้คนที่แบบยากจนอยู่เช่าเดือนหนึ่งถูกๆ เพราะว่าตระกูลมูเกอร์เนี่ยครับเขารวยมากเนาะแล้วเขาก็นั่นแหละทำบ้านอันนี้นะครับ ปัจจุบันยังมีคนอยู่อยู่เลยนะ ก็ดูดีเลยทีเดียวเนาะอืมนะครับ เข้าไปก็จะเสียแปดยูโรเนาะแต่ว่าคงไม่เข้า Warst du schon mal drin oder noch nicht? Was ist das hier vorne?
Hm?
Da vorne. Kirche, ne?
Das ist der, das ist der Ulrichsdom.
จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปสั้นๆของเอ็กที่เมือง Augsburg ประเทศ germany รัฐ bavaria นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้กลับมาเดินทางท่องเที่ยวในเร็ววันนี้นะครับ ทุกคนยังไงดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยครับ สวัสดีครับ